สวัสดีค่ะ วันนี้ Sport Thailand ก็จะพามาดูแมตช์ที่ Orlando Valkyrie ของพรพรรณ เกิดปราชญ์พบกับทีม Grand Rapids นะคะ แมตช์นี้ก็เรียกว่าเป็นแมตช์สำคัญนะ เพราะว่าทีม Grand Rapids เนี่ยจะช่วงชิงเข้ารอบเพลย์ออฟให้ได้เหมือนกัน เพราะว่าอยู่อันดับ 5 นะคะ ในขณะที่ Orlando Valkyrie อยู่อันดับ 4 ก็คือต้องชนะให้ได้กำราบให้อยู่หมัดนะ และจะทำให้ออร์แลนโดเข้ารอบได้สบายขึ้น แมตช์นี้เรียกว่ามันเลยล่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูช็อตเด็ดๆกันว่ามีอะไรผู้บรรยายพูดถึงว่ายังไงกันบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มมาในเซตแรกตอนต้นเซตเนี่ยก็คู่คี่กันอยู่นะ แล้วออร์แลนโดก็มีเกมบล็อกที่ค่อนข้างดีเลยนะ คือถึงจะบล็อกไม่ตายแต่ว่าก็ชะลอบอลแล้วก็ให้เขาตีจนเหนื่อยบ้าง แล้วจังหวะนี้ก็เป็นอาเบอร์คอมบี้นะคะ ที่ได้ตีปิดแต้มนี้ลงไป และในลูกถัดมาก็เป็นชมพู่ที่ได้อยู่หน้าเน็ตเล่นบอล2แล้วก็เป็นคะแนนได้ จังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดถึงเลยเขาก็บอกว่าฉันชอบเวลาที่เซตเตอร์เล่นแบบนี้นะ คือเธอวิ่งไล่บอลแล้วก็จับจังหวะเท้าให้เข้าตำแหน่งเพื่อควบคุมเกมรุก และมันก็ทำให้บล็อกฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดาทางไม่ออกเลยว่าเธอจะเล่นยังไงนะ และเขาก็บอกว่าชมพู่เนี่ยไม่ได้ลงสนามเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะที่แพ้ไป เพราะว่าเธอมีอาการฟกช้ำที่สะโพกแล้วก็ที่ขาทำให้ต้องหลุดจากรายชื่อผู้เล่นตัวจริงนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาได้คุยกับพรพรรณก่อนเกมจะเริ่มนะ ซึ่งเธอก็บอกว่าเธอไม่เป็นไรแล้วก็พร้อมจะลุยเต็มที่เลยในแมตช์วันนี้ไม่มีทางพลาดแน่นอน และผู้บรรยายอีกคนเขาก็เสริมว่าชมพู่เนี่ยคือการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมมากเลยของ Orlando Valkyrie นะ เธอเล่นได้แข็งแกร่งสุดๆ เป็นเซตเตอร์ระดับ World Class เลยนี่ วันนี้ต้องบอกว่าทีมออร์แลนโดนี่เล่นดีทุกคนอย่างจังหวะนี้แคสบราวน์เสิร์ฟหยอดนะ นี่มันสไตล์เดียวกับเจเจนุสราเลยนะ แล้วก็ได้คะแนนไปซะด้วย และในจังหวะถัดมาเสิร์ฟแบบเดิมอีกคราวนี้พลิกเน็ตเป็นคะแนนอีกนะคะโห เรียกว่าวันนี้เหมือนใจมาแล้วทำอะไรก็ดี แล้วชมพู่ก็ได้เซตบอลเร็วให้แคสบราวน์ตีเป็นคะแนนไปลงไล่เส้นพอดีเลยนะ แล้วก็บวกกับแกรนด์แรพิดก็มีความผิดพลาดเองนะอย่างจังหวะนี้ก็ดันฟาวตาข่ายซะเองทำให้ออร์แลนโดปิดเซตแรกไปได้นะด้วยคะแนน 25-18 คะแนน และในเซตที่ 2 เซตนี้ก็ดูเหมือนชมพู่จะได้เล่นเกมรับซะเยอะหน่อยและอย่างจังหวะนี้เขาหยอดมาชมพู่ก็ไปรับขึ้นมาได้ และเขาตีมาอีกชมพู่ก็ขุดขึ้นมาได้อีกนะ แล้วก็เป็นนี่เพื่อนซีนะช่วยปิดคะแนนนี้ไปได้นะโหกว่าจะได้คือแกรนด์แรพิดเขาก็สู้นะ ไม่ได้ว่ามาเล่นๆ ซึ่งในเซตที่ 2 เขาก็เล่นเกมเร็วมากขึ้นนะคะทำให้มีปัญหาเหมือนกันอย่างจังหวะนี้เขาได้ตีบอลที่ล้นมา แต่ว่าชมพู่ยกมือกันไว้นะแต่ก็สุดท้ายไม่ได้คะแนนนะบอลเด้งออกจากมือเพื่อน ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายบอกต้องให้เครดิตชมพู่ในการขุดนะลูกเมื่อกี้เรียกว่าเป็นการขุดนะไม่ใช่การบล็อกเพราะว่าจริงๆเธออยู่แถวหลัง แล้วก็อย่างที่บอกนะแกรนด์แรพิดเริ่มเล่นเกมเร็วขึ้นก็จังหวะนี้เล่นบอลเร็วไปเลยก็ทำให้คะแนนในเซตนี้แกรนด์แรพิดก็ทิ้งออร์แลนโดนะไป 18-15 คะแนน แล้วก็อย่างในจังหวะนี้นะแคสบราวน์ผลักกลับไปแรพิดบุกมารับได้ แล้วก็เป็นทางแวนเดอร์ไวเดอร์ตีแต่ หลุดออกไปเองนะคะทำให้เซตนี้คะแนนก็ทิ้งห่างไปเรื่อยๆ ไปจนถึง 24-18 เลยนะที่แรพิสนำแล้วก็ในจังหวะนี้ที่เป็นหัวเสาเขาตบกลับมาแล้วก็ปิดเซตไปได้นะคะด้วยคะแนน 25-18 คะแนน กลายเป็นเสมอกัน 1-1 นะคะ แต่ไฮไลท์จริงๆเนี่ยมันจะมันกันตอนเซต3เซต4เนี่ยแหละนะ ในเซต3เปิดมาบอลจะล้นชมพู่ก็ยกบอลเร็วให้แคสบราวน์ทันทีเลยนะ ซึ่งจังหวะเนี้ยผู้บรรยายยังทึ่งนะเขาแบบโอ้เป็นการเซตที่สวยงามมากโดยชมพู่นะ เธอรักษาโอกาสนี้ไว้แล้วก็ส่งไปให้แคสบราวน์นะ ที่เขาบอกว่ารักษาโอกาสไว้เพราะบอลมันจะล้นไปอยู่แล้วนะไม่น่าจะเซตได้เลย และผู้บรรยายอีกคนเขาก็พูดว่าชมพู่นี่ทำงานหนักมากเลยนะ ในการที่จะพยายามจะส่งบอลไปให้ตัวบอลเร็วเนี่ย และนั่นมันก็สำคัญมาก เพราะว่าเธอพยายามจะลดความกดดันออกจากอาเบอร์คอมบี้เซตบอลเร็วนี่ก็ช่วยให้อาเบอร์คอมบี้ไม่ต้องทำงานหนักมากนะ นางจะได้ไปฟื้นตัวรอบเพลย์ออฟว่าอย่างนั้นนะ แต่แกรนด์แรพิดส์ก็มีตอบโต้จังหวะนี้ก็ตีไปที่ชมพู่เลยนะ บล็อกเล็กกว่าแล้วก็ได้คะแนนจากจังหวะนี้ไป ชมพู่ก็ไม่ยอมนะ เซตไหลหลังให้แคสบราวน์อีก แต่ว่าเฮ้ยตีไม่ตายเขารับได้นะ และแคสบราวน์ก็ไม่ยอมนะ ลองฟังเสียงดู
And right back to Cash Brown.
จะได้ยินว่านางพูดว่า again again เหมือนแบบส่งมาอีกส่งมาอีกฉันจะตีให้ได้นะ แล้วพอตีได้ชอบ passion นางมากสะใจมาก
ให้ดู
แล้วเกมบล็อกของออร์แลนโดก็เริ่มมานะจังหวะนี้ก็เป็นพรพันธ์กับฟอสเตอร์ แล้วก็เด้งบล็อกฟอสเตอร์เป็นคะแนนไปนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าต้องชมทุกคนเลยนะ อย่างลูกนี้แวนเดอร์ไวเดอร์เสิร์ฟแล้วก็เป็น ace ได้คะแนนอีกนะ และจะไม่มีไม่ได้นะคนนี้นาตาลีฟอสเตอร์ก็ทำ ace ได้เช่นกันนะโห มากันรัวมากเรียกว่าขึ้นนำไปถึง 20-14 แต้มเลยในเซตที่ 3 และในลูกถัดมาก็ไม่ตัดมาไม่ได้นะ
นะคะ
ก็คือพรพันธ์ส่งกลับหลังไปให้อเบอร์คอมบี้ตี 3 เมตรเป็นคะแนนไป แต่ที่สวยกว่านั้นคือลูกนี้ตีแบบไม่มีบล็อกเลยสักคนเดียวโอ้โห ซึ่งจังหวะนี้ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเป็นการเซตที่ยอดเยี่ยมมาก จังหวะเซตลูกนี้คือสุดยอดจริงๆ แล้วดูสิอาเบอร์คอมบี้ได้บอลโล่งๆ จะมีแบบนี้สักกี่ครั้งกันเชียว ถ้าจะพูดถึงความแม่นยำแล้วก็การวางบอลเนี่ยชมพู่เรียกว่าไม่เคยพลาดเลยนะ เธอชอบเร่งจังหวะเกมอยู่แล้ว แต่จังหวะนี้บอกได้เลยว่าเซตได้หวานเจี๊ยบเลยอะคือเขาเรียกว่าจุยซี่นะจุยซี่ก็แบบน้ำผลไม้ที่มันหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำอะไรแบบนั้นนะขอแปลแบบนั้น ซึ่งผู้บรรยายอีกคนเขาก็พูดว่าก็แน่นอนละมันต้องหวานเจี๊ยบอยู่แล้ว เพราะเราอยู่ในรัฐที่ขึ้นชื่อเรื่องแสงแดดแล้วก็ส้มนะซึ่งขอเสริมนิดนึงแล้วกันเป็นความรู้รอบตัวก็คือออร์แลนโดอยู่ในรัฐฟลอริดาที่ขึ้นชื่อเรื่องการปลูกส้มนะคะเขาก็เลยใช้การเล่นคำอย่างนี้นะและสุดท้ายในเซตนี้ออร์แลนโดก็ปิดเซตได้ด้วยความผิดพลาดของแกรนด์แรพิดส์อีกครั้งหนึ่งนะคะบอลหลุดออกไปทำให้ออร์แลนโดขึ้นนำไป 2-1 เซตด้วยคะแนน 25-18 อีกแล้วโอ้โหต้องเป็นเลขดีแน่ๆและในเซตที่ 4 เปิดมาพรพันธ์ก็โชว์วิ่งเซตบอลเร็วเลยทำได้ยังไงนี่แม่ ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าโอ้อีกแล้ว เป็นการเซตที่สุดยอดมาก ดูขนาดแคสบราวน์ในภาพช้ายังต้องชี้ไปที่พรพรรณเลยว่าลูกนี้ให้เครดิตเธอเลยอะผู้บรรยายเขาก็พูดว่าเธอวางบอลได้ยังไงแบบนั้นเนี่ย เธอเหมือนมีเวทมนต์จริงๆเลย มือเธอเนี่ยมันเรียกว่ามหัศจรรย์นะ เธอวิ่งไปสุดทางฝั่งซ้ายของสนามแล้วยังเซตบอลให้แคสบราวน์ได้อีกอะโอ้โห ถ้าเล่นกับชมพู่นะ คุณต้องพร้อมตลอดเวลานะ และลูกเนี้ยแคสบราวน์ก็พร้อมจริงๆจังหวะนี้ต้องให้เครดิตทั้งคู่เลยนะ และในจังหวะถัดมาชมพู่ก็เซตให้แคสบราวน์อีกครั้งหนึ่งนะบอลเร็วกันรัวๆเลยในเซตนี้ และในลูกต่อมานะ ก็เป็นพรพรรณที่ได้เซตบอลให้กับคราวนี้นาตาลีฟอสเตอร์ แล้วก็เป็นเด้งบล็อกเป็นคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่าฟอสเตอร์มาแบบเร็วเลย ฉันชอบมากเลยนะ ที่ชมพู่เน้นเล่นบอลเร็วแบบเนี้ยก็แล้วทำไมจะไม่เล่นล่ะ ก็มีทั้งแคสบราวน์แล้วก็นาตาลีฟอสเตอร์ ซึ่งเป็นผู้เล่นเกมรุกที่มีประสิทธิภาพมากเลยนะ ได้ส่งบอลเร็วให้สองคนนี้แบบเนี้ยใครจะไม่ใช้ล่ะ และก็ไม่ใช่แค่บอลเร็วนะ บอลบล็อกก็ดีนะ ซึ่งในเกมนี้เรียกว่าออร์แลนโดบล็อกได้เหนือกว่าแกรนแรพิดส์ที่เป็นผู้นำด้านการบล็อกอีกนะ และในลูกถัดมาก็เป็นจังหวะที่บอลเร็วอีกครั้งนะไม่ต้องถามเลยในเซตนี้ถ้าเล่นได้คือชมพู่เล่นบอลเร็วหมด อารมณ์เหมือนอยากรีบปิดเซตรีบกลับบ้านพักผ่อนอะไรอย่างนั้นนะซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดขึ้นมาเนอะอารมณ์เหมือนว่าอยากรู้จังว่าอะไรทำให้ชมพู่เลือกเล่นในแต่ละลูกนะและผู้บรรยายอีกคนเขาก็พูดถึงลูกนี้ว่า ฉันชอบที่ชมพู่ใช้ร่างกายหลอกนะในการเซตคือท่านี้ดูเหมือนว่าเธอจะเซตกลับหลังเลย แต่แล้วเธอก็บิดตัวมานิดนึงทำให้บล็อกฝั่งซ้ายเนี่ยสับสนไปหมดเลย เราก็จะเห็นในภาพช้านะว่ามันเหลือบล็อกเดียวนะเพราะบล็อกด้านซ้ายคือแบบกระโดดไม่ทันแล้วอะแล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวบอลเร็วที่กำลังฟอร์มร้อนแรงอย่างนาตาลีฟอสเตอร์ได้ตีลงไปนะ แต่ลูกนี้ก็ต้องให้เครดิตกับคนรับบอลด้วยนะ ทั้งแวนเดอร์ไวเดอร์แล้วก็คนอื่นๆในเกมนี้เลยนะก็บอกคือชวานด้วยอะไรด้วยที่รับบอลก็ดีมากนะทำให้ชมพู่ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ และในจังหวะถัดมาก็เป็นลูกที่แคสบราวน์บล็อกได้นะลูกนี้ทุกคนก็ดีใจนะ แต่ยังไม่ดีใจเท่ากับจังหวะถัดมาที่เป็นพรพรรณนะที่บล็อกได้ลองดูทั้งโค้ชทั้งมานั่งสำรองลุกเฮกันขึ้นมาเลย คือแคสบราวน์บล็อกได้ใช่ไหมธรรมดานะชมพู่บล็อกได้นี่สุดกว่า ซึ่งผู้บรรยายเขาก็พูดว่านี่มันบล็อกอะไรเนี่ยจากชมพู่แล้วก็เป็นการบล็อกตัวต่อตัวซะด้วยนะสำหรับเซตเตอร์เนี่ยเป้าหมายในการเซตคือการสร้างจังหวะให้ได้ตีตัวต่อตัวใช่ไหมเพราะโดยธรรมชาติแล้วตัวรุกต้องได้เปรียบกว่าคนบล็อกเสมอ แต่ดูนี่สิรัสกี้เซตให้บริดจ์ได้เล่นตัวต่อตัวแล้วนะ แต่ชมพู่ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยกันพุ่งเข้ามาบล็อกได้อย่างสุดยอดจริงๆ ตอนนี้ออร์แลนโดขึ้นนำไปถึง 20-12 แล้วนะคะ ในเซตที่ 4 และในจังหวะถัดมานาตาลีโดดหลอกแล้วก็แวนเดอร์ไวเดอร์ตีเป็นคะแนนไป ผู้บรรยายเขาก็พูดว่า การดวลตัวต่อตัวแบบนี้แหละ เป็นจังหวะเซตที่เธอชอบเลยก็คือที่แวนเดอร์ไวเดอร์ชอบนะ คือเซตเข้ามาด้านในหน่อย ซึ่งผู้บรรยายคนเขาก็เสริมว่าที่ play เนี้ยเล่นแล้ว work ก็เพราะว่าชมพู่เนี่ยหน่วงจังหวะการเซตไว้เล็กน้อยนะ เพื่อหลอกบล็อกฝั่งตรงข้าม แล้วพอในเกมเนี้ยเธอปั้นเกมให้กับบอลเร็วอย่างนาตาลีฟอสเตอร์แคสบราวน์ไปเยอะแล้วนะ เจนเซ่นก็เลยโดดตามฟอสเตอร์ไปนะทำให้แวนเดอร์ไวเดอร์ได้ตีแบบเดี่ยวๆไปเลย และในเซตนี้นะ แต้มสุดท้ายแกรนด์แรพิดส์ก็ไม่ยอมนะ แต่ว่าออร์แลนโดก็มีเกมรับที่เหนียวมากนะเขาตียังไงก็รับได้หมด แล้วชมพู่ได้เซตบอลเร็วก็ยังไม่ตายอีกได้หยอดอีกเขาก็นึกว่าตายแล้ว แต่ยังดีแวนเดอร์ไวเดอร์รับขึ้นมาได้นะ และเขาหยอดอีกทีชมพู่ไปงัดขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็เป็นจังหวะนี้ที่เขาพลาดไปเองอีกแล้วนะ จังหวะสุดท้ายแกรนด์แรพิดส์ตีเสียเองทุกครั้งเลยทำให้เซตนี้ออร์แลนโดปิดเซตไปได้ด้วยคะแนน 25-15 คะแนน ชนะไป 3-1 เซตนะคะ เรียกว่าเกมนี้มันสุดๆเลยเพราะว่าบอลเร็วทำงานหนักมาก แล้วก็ต้องชมว่าเกมรับของออร์แลนโดกลับมาแล้วนะ เกมนี้พรพรรณก็ assist ไปถึง 50 ครั้งนะ แล้วก็ทั้งทีมบล็อกกันไปถึง 12 ครั้งเลยทีเดียว ทีมออร์แลนโดก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับ 3 ของตารางแล้วนะ ก็เรียกว่าได้หายใจสบายขึ้นนิดนึงนะ เกมหน้าน่าสนใจคือออร์แลนโดจะพบกับแอตแลนตาไวบ์ซึ่งชนะมา 9 นัดติดต่อกันแล้ว จะดูว่าออร์แลนโดจะหยุดสถิติของแอตแลนตาไว้ได้ไหม เพื่อไม่ให้แอตแลนตาทำลายสถิติตัวเองนะ ที่ชนะ 9 นัดติดต่อกันเหมือนกันนะคะ และถัดจากเกมแอตแลนตาไวบ์ในวันที่ 19 เมษายนก็จะเป็นทีมออร์แลนโดได้เจอกับทีมของเจเจนะโคลัมบัสฟิวรี่ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้นิดนึงนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ